สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะทำเมนูที่ทำมาจากเห็ดนะคะ ก็เห็ดที่เราได้มาจากการเข้าป่าเมื่อครั้งที่แล้วอะค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกเห็ดใส่ปลากระป๋องกันค่ะ บรรยากาศดีมาก ดีนะคะ
มันเป็นของ Swiss เขากินเขาทำอะไรกินอ้อย มันออกตั้งแต่เมื่อคืนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเอาเอาไม่ใช่
เพิ่งออกเหรอ เพิ่งเพิ่งเห็นเหรอ
เออพี่ก็ว่าเพิ่งออกนะเนี่ยที่มาดูสองอาทิตย์ที่แล้วที่มันอยู่นี่พี่มากันมันไม่มี ในตัวนั้น
อ๋อที่มาหานี่เหมือนน้องมะลิจะเอาอาหารมาให้กินใช่ไหม
เออตัวโน้นท้องโยเลยน่ะสองสามตัวโยเลย มันไปแล้วตามแม่มันแสดงว่ามันมีสองตัวเนาะอ้อย
ท้องแฝด
เออนั่นน่ะนั่นน่ะโอ้โหดึงค่อยๆสิอุ้ย
โหดุงแรงมากเลย <laughs>
เดี๋ยวดึงนมแม่พังหมด
อันนี้ก็
ท้องแย้เลย
อวบอ้วน
อืม
น่าจะท้องใช่ไหม
อืมตัวนู้นน่ะท้องสองตัวริมนู้นพี่ว่า
วันนี้ชอบตัวไหนคะ
แกใช่ไหม เบบี
ตัวที่มัน baby
อืม
baby ไปสักไกลใช่
อืมเบบีไม่ได้กินไง
ว่าไงคะ
ไม่มีอะไรให้อันนี้
ว่าไงคะลูก
อันนี้แสดงว่าเขาตัดนะออย
จะมา say hello อย่าไปจับไอ้นี่นะลูกนะ
อย่าจับไฟ
เดี๋ยวมันมีไฟนะลูก
เออแสดงว่าเขาตัด
ไปจับรั้วนะ
แสดงว่าเขาตัดเนาะ
ขนนุ่มมากเลยดูสิ น่าอยากกอดจังเลยนะมารีนะ
หนูอยากได้เบบี
อยากได้ baby เอาไปทำ Haustier เหรอ
อยากได้แมวกับโชค
นู่นน่ะตัวดำอ่ะ
แล้วเอาไปนอนในห้องนอนด้วยเหรอลูก
อาโซฟไปนอนในห้องนอนล้างอาบน้ำให้มันดีๆแล้วก็หอมมันปุ๊บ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 ใส่แพมเพิร์สให้มัน
ใส่แพมเพิร์ส <laughs>
ยาย
ค่ะ
แกเห็นมันมีขี้มูกเว้ย
มันมีขี้มูกด้วยโอ้ย
โอ้มันเป็นหวัดลูก
มันเป็นหวัดไปเอากระดาษมาเช็ดให้มันหน่อย กระดาษทิชชู่
โอ้ยตัวนั้นน่ารักเชีย
เออ
ขาสั้นๆ
ลูกอันขายาเออวิเซอร์ขาสั้น
เนี่ยตัวน้อยแม่เตี้ยกับแพง ตัวอ้วนแต่ตัวนี้
ว่าไงคะ สบายดีไหมคะ อ๋อ คุณน่ะ คุณสบายดีไหม
เนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยพี่ว่ามันท้องแน่ๆเลย
คุณสบายดีไหมคะ ท้องเหรอคะคุณแม่
อืม
มันเหมือนมันเหมือนเป็นหวัดทุกอันน่ะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามามีเบเบเยอะแยะเลย
อืม
เป็นหวัดทุกอันน่ะ
เดี๋ยว
มันเย็นไงลูก อากาศมันเย็น
ไอพี่พี่ว่าเดี๋ยวพี่
เลยน้ำมูกไหล
เดี๋ยวพี่ไปหาน้องกี้ให้มันทำไอ้นั่นให้ ดีไหม
สวัสดีจ้ะ
ทำเลย
เนาะ
น้องกี้เป็นไงสบายดี
อืมเรื่อยๆ
อากาศยามบ่าย
อืม
วันนี้อากาศดีนะ
เออ
มันหนาวไม่ค่อยเยอะ
อ่า
มีแดด
อีตัวนี้มันโคตรใหญ่เลยอ่ะอ๋อยหลัง
ไหน
หลังมันเนี่ยโอ้โหเป็นกระดานเลยอ่ะก็คะน้าไปต้มจิ้มน้ำพริกไหม ต้มกินเล่น
มีอะไรมั่งเนี่ยสวนพี่เนี่ย อันนี้อะไร อ่า โรสโคลเหรอ อ๋อ มีเคลด้วย มีลันดาด้วย พี่เขาเริ่มปลูกหอมกับกระเทียมแล้ว
ปลูกแล้วขึ้นแล้วน่ะ
หนูยังไม่ปลูกเลย กว่าจะใช้ได้ก็ปีหน้า สลัดก็ยังมีอยู่นะจ๊ะ บรรยากาศดีมาก
จิ้มน้ำจิ้มเห็ดก็จิ้มอ้อย มามีซอสใส่ก็จิ้ม
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ